ทำไมนากทะเลต้องจับมือกัน แล้วชีวิตของพวกมันโหดร้ายแค่ไหน ภายใต้หน้าตาที่ดูบ้องแบ๊วแบบนั้น
โอเค งั้นเริ่มที่คำถามโลกแตกก่อนเลย สรุปแล้วมันจับมือกันทำไม
คำตอบสั้นๆ ง่าย ๆ เลยนะครับ คือ กันไหล
การไหล หมายถึงกลัวกระแสน้ำพัดไปเหรอ
ถูกต้องครับ คุณลองจินตนาการดูนะ นากทะเลเนี่ยใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในน้ำ กินในน้ำ นอนในน้ำ ผสมพันธุ์ก็ในน้ำ
คือแทบไม่ขึ้นบกเลย
แทบไม่ขึ้นเลยครับ โดยเฉพาะตอนนอน พวกมันจะนอนหงายท้องลอยตุ๊บป่องอยู่บนผิวน้ำ ทีนี้ทะเลมันไม่ได้นิ่งเหมือนสระว่ายน้ำหลังบ้าน มันมีคลื่น มีลม มีกระแสน้ำ
อ๋อ พอจะเห็นภาพละ ถ้าเผลอหลับไป ตื่นมาอีกทีอาจจะลอยออกไปกลางมหาสมุทรแปซิฟิกแล้วก็ได้นะ
ใช่ครับ การลอยออกไปไกลๆจากแหล่งหากิน หรือไกลจากฝูง มันอันตรายมาก เสี่ยงที่จะเจอฉลาม หรือวาฬเพชฌฆาต และอาจจะกลับอินเข้าฝั่งไม่ถูกทาง
ดังนั้นการจับมือกันไว้ก็เหมือนการผูกเชือกจูงกันไว้ ไม่ให้ใครหายไปไหน
ใช่ครับ โดยเฉพาะแม่กับลูก
ติดตามเวอร์ชั่นเต็มได้ที่ช่องอะไรนะ ทำไมนะ ฟังเพลินๆได้ทั้งสาระและความรู้
แล้วพบกันนะคะ เรารอคุณอยู่